หนึ่งสองสาม สวยจังค่ะอาจารย์หนึ่งสองสาม นะคะ
สวยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะอาจารย์เย็นๆค่ะ เย็นๆค่ะ
อันนี้ชมรู้เหรอฮะ
ยกขึ้นค่ะยกขึ้นยกขึ้น ยกรูปขึ้นค่ะ
ไม่ไม่ทางนี้ยังไม่หมด อ๋อยกยก นี่ยกลูก
ยกรูปยกสิค่ะยก
ยก เออต้องยกด้วย ยกอย่างเงี้ย
ยกค่ะยกค่ะยกค่ะ ยกค่ะยกค่ะยกค่ะยกรูปขึ้นยกรูปขึ้นยกรูปขึ้น ยกรูปขึ้นค่ะถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
สวยไหมคะ
สวยมากค่ะ อาจารย์ขายกรูปขึ้นค่ะมาถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ โอเคค่ะสวยค่ะยกรูปขึ้นเอาหน้ามาเอาหน้าไม่อย่าบังหน้าอย่าบังหน้าโอเค อาจารย์ขายกรูปขึ้นอย่าบังหน้านะคะ ยกรูปถือไว้ค่ะหนึ่งสองสาม สวยค่ะ อาจารย์ขาอาจารย์ถือรูปค่ะอาจารย์ประจงจิตถือรูปค่ะ โอเคสวยค่ะอาจารย์สวยค่ะ อาจารย์ขาสวยค่ะโอ้โห สวยนะคะเขาให้หนูถ่ายรูปวิดีโอไว้ค่ะอาจารย์อาจารย์ยกรูปค่ะรู้อาจารย์แข็งแรงมากเลยมีเพชรประดับด้วยโอ้ โอ้ อาจารย์ขาอาจารย์ยกรูปค่ะยกรูปค่ะยกรูปยกรูป
โอ้อายที่สุดเลยอายมาก
อ่าสวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ
อายมากไม่มีอะไรเลย
หนู เหมือนน้องหนูก็ไม่
อาจารย์ดีอรุณีค่ะ
เนี่ยนี่แหละโปร่งๆสวยใสๆค่ะอาจารย์ใสๆสวยค่ะสวยค่ะ
เออไม่มีอะไรเลย
ตูตูด้วยของใครเนี่ยคนนี้ของใครเนี่ย
ของพี่วิจิตร
อาจารย์วิจิตรนะคะโอเคสดใสมากๆเลยอันนี้อันนี้เรียบร้อยมากเลยอาจารย์วิจิตรนะคะอันนี้อาจารย์ขาของอาจารย์นะคะ สวยค่ะอาจารย์สวยค่ะสวยค่ะ